ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับการหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เรามาตามหากันนั่นก็คือเจ้าดาบ Blood Moon Sword นะครับผมหรือว่าดาบเลือดพระจันทร์นั่นแหละครับซึ่งของชิ้นนี้นะครับก็แจกแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นนะครับผมและตอนนี้ก็ยังไม่มีออกไปสักชิ้นเลยนะครับผม map นี้ผมบอกเลยใครไม่เล่นเนี่ยพลาดมากๆนะครับเพราะของที่เขาแจกมาแต่ละชิ้นเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับผมผมเองก็เล่นเกมนี้ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Cheat Hero Simulator นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับส่วนหน้าตาเกมจะเป็นไงเดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมกันครับผม เอาละครับหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือเหมือนเดิมครับที่มันเขียนว่า ฟรี ยู จี ซี สายรุ้งตรงนี้อยู่นะครับผมก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับซึ่ง quest มีทั้งหมดอยู่สี่อย่างนะครับผมซึ่งเนี่ยผมบอกเลยผมได้ทำการปล่อย bot ไว้ทั้งคืนแล้วนะครับเมื่อคืนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะได้เลขสวยหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ผมเหลือเปิดกล่องอีกต้อง พันแปดร้อย กล่องนะครับไม่รู้จะทันไหมนะซึ่ง quest แรกนะครับเขาให้เราเรียกยานพาหนะทั้งหมดแปดสิบตัวนะครับอันนี้เราต้องไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผมส่วน quest ที่สองเนี่ยเอาชนะ dungeon อันนี้เพื่อนๆก็เปิด auto ได้เลยนะครับ quest ที่สามก็เหมือนเดิมครับผมให้เปิดหีบทั้งหมด เจ็ดพัน ใบนะครับก็มีเปิด auto ด้วยเช่นกันนะครับส่วน quest สุดท้ายนะครับเขาให้เรารับของรางวัลทั้งหมดยี่สิบสองครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest อันแรกก่อนนะครับผมเขาให้เราเรียกยานพาหนะทั้งหมดแปดสิบตัวนะครับซึ่งยานพาหนะเนี่ยเราต้องไปเรียกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะ ถ้าเพื่อนๆเกิดมาเพื่อนๆจะมาเกิดตรงนี้นะครับผมอ่าให้เพื่อนๆเดินกลับหลังไปนะครับมันจะมีสีเงินกับสีทองนะครับให้เพื่อนๆเดินเข้าสีทองเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ยแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วเวลา reset มาแต่ละคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าราคามันจะเท่ากันหรือเปล่าอันนี้ผมก็รอเวลา reset อยู่นะครับเมื่อวานผมเปิดจนผมตังค์หมดเลยนะแล้วนี้ผมก็มาเก็บตังค์ใหม่เพื่อจะรอเปิดรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพชรนะครับผมเพื่อนๆก็ไปสุ่มกันได้เลยนะครับเพชรเนี่ยมันจะไม่ขึ้นราคานะครับมันก็จะเปิดร้อยอยู่กันนะครับเมื่อวานผมก็เปิดไปประมาณรู้สึกจะ สามพัน เพชรเลยมั้งครับที่ผมเปิดไปเมื่อวาน ส่วนวิธีการหาเพชรก็คือวิธีการลงดันนั่นแหละครับผมเพื่อนๆก็ไปลงดันกันได้เลยนะครับ ส่วน quest ต่อมานะครับวิธีการลงดันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมให้เพื่อนๆเข้าดันนะครับผมหรือเพื่อนๆจะเปิด auto ข้างขวาตรงนี้ก็ได้นะครับที่เขียนว่า auto fight ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้า dungeon ไปได้เลยนะครับบอสที่เพื่อนๆจะฆ่าเพื่อนๆจะฆ่าตัวไหนก็ได้นะครับบอสดันไหนก็ได้ให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะเป็นบอสดันหนึ่งดันสองได้หมดเลยครับทุกดันเพื่อนๆไปดันสองดันสามมันก็จะนับเป็นสองตัวสามตัวไปนะครับผมส่วนต่อมา quest เปิดหีบนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูผมใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดที่กล่องนะครับแล้วกดรูปเฟือง auto ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกว่าเพื่อนๆจะเอากล่องระดับไหนขึ้นไปนะครับถ้าเกิดมันเปิดต่ำกว่านี้มันก็จะไม่เอาของนะครับผมอย่างของผมนะครับเอาตำนานนะผมก็กดเริ่มไปได้เลยนะครับมันก็จะเปิดไปเรื่อยครับถ้ามีต่ำกว่าตำนานเนี่ยมันก็จะไม่มีให้เราเลือกนะครับถ้ามีตำนานขึ้นมาสักชิ้นนึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะให้เราดู status ครับเพื่อเราจะเอาไม่เอาเราก็ไปติ๊กเอาได้นะครับผมส่วน quest สุดท้ายนะครับรับของรางวัลฟรีนะครับผมยี่สิบสองครั้งนะครับให้เพื่อนๆมองทางด้านบนซ้ายมือนะครับ อ่ะอันนี้ของวันนี้ผมรับหมดแล้วนะครับผมเนี่ยครับแล้วของผมตอนนี้เหลือเวลาแค่ สี่สิบเก้า นาทีเขาจะ refresh ให้ใหม่นะครับซึ่งภารกิจเนี่ยมันก็ขาดอีกแค่ไม่กี่อันเนี่ยครับสำหรับของผมนะของผมเหลือแค่สิบอันนะถ้าผมทำถึงแค่ช่องทำถึงเพชรสามร้อยอันนี้คือผมก็กดรับของได้เลยนะครับถ้าผมเปิดกล่องครบแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับสายฟรียังไงก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับแบบนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าของสวยจริงของ map นี้ผมทำคลิปไปตั้งแต่ map มันเปิดตอนแรกแล้วครับตั้งแต่ quest หัวสิงโตผมทำมาเรื่อยๆนะครับแต่ผมมาพลาดตรง quest ที่ทำหัว Blood Moon นะครับซึ่งใครที่ติดตามผมเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าผมก็ทำคลิปหัว Blood Moon ไปด้วยนะครับแต่ตอนนั้นนะผมก็ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะผมเหลือกิจกรรม quest รายวันนะครับซึ่งผมจะมารับอีกทีมันก็หมดไปแล้วนะครับผมก็เสียดายมากๆเลยนะครับผม เอาละครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับวิธีการหาของฟรี ยู จี ซี ชิ้นนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ได้ของรางวัลแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวไปเปิดกล่องต่อก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่ทันไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย